แก๊กไอออนได้เปิดตัว AION Y Plus สี่เก้าศูนย์ Premium ที่งาน Thailand International Motor Expo สองพันยี่สิบสาม พร้อมสิทธิประโยชน์มากมาย นอกจากนี้ยังได้เผยโฉม Hyper จี ที Hyper เอช ที และ Hyper เอส เอส อาร์ แบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าระดับ High-End ของ แก๊กไอออน รวมถึง AION ES รถยนต์ซีดานไฟฟ้ารุ่นแรกในอุตสาหกรรมรถโดยสารสาธารณะของประเทศไทย ที่ได้เปิดตัวพร้อมกันทั้งไทยและต่างประเทศ ซึ่งในปัจจุบัน แก๊กไอออนกำลังเร่งดำเนินกลยุทธ์ในระดับโลก และกำหนดให้ประเทศไทยเป็นฐานการพัฒนาและการผลิตที่สำคัญในพื้นที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ดูข้อมูลเพิ่มเติมของแก๊กไอออนแต่ละรุ่นได้ที่ Facebook Fanpage AION Thailand หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอออนออโต้ ดอท คอม สแลช ที เอช ค่ะ
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่าน ผมหันษาแซ่ซึ้ง Senior Regional Sales Manager จาก AION Thailand ผมขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่าน ที่ให้เกียรติมาชมบูธ AION ของเราวันนี้ ภายใต้คอนเซปต์ Beyond the Expectation เรายินดีนำรถใหม่ ห้า ห้า รุ่น ที่เป็นนวัตกรรมที่ล้ำสมัยมาให้พี่น้องชาวไทยได้สัมผัส เริ่มจาก AION Y Plus สี่เก้าศูนย์ Premium ที่พร้อมกับการเพิ่มออปชันทั้งหมด ยี่สิบสี่ รายการ ต่อด้วยการเปิดตัว Hyper Series รถยนต์ไฟฟ้าระดับ High End ครบทุกรุ่นในประเทศไทยเป็นครั้งแรกได้แก่ Hyper จี ที รถสปอร์ตซีดาน รถ Hyper เอช ที รถ เอส ยู วี อัจฉริยะระดับ High End และรถ Hyper เอส เอส อาร์ รถซูเปอร์คาร์ไฟฟ้าแห่งอนาคต สุดท้ายขอแนะนำ AION อี เอส รถซีดานไฟฟ้าที่จะเข้ามาเปิดตลาดอุตสาหกรรมรถโดยสารสาธารณะในประเทศไทย AION เป็นแบรนด์ที่เกิดมาเพื่อยานยนต์ไฟฟ้า เราจึงคิดค้นแพลตฟอร์ม เอ อี พี สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะ เราจึงทำให้ AION Y Plus เป็นรถที่ Why So Smart มีระบบในการขับขี่อัจฉริยะมากมาย ในรุ่นพรีเมียมเราจัดเต็มฟังก์ชัน เพื่อตอบโจทย์การใช้รถของคนไทย Why So Far การชาร์จหนึ่งครั้ง สามารถที่จะให้คุณเดินทางไปพักผ่อนสุดสัปดาห์ จากกรุงเทพไปกลับพัทยา โดยไม่ต้องการชาร์จระหว่างทาง Why So Safe Magazine แบตเตอรี่ ลิขสิทธิ์เฉพาะของ AION ที่เป็นเทคโนโลยีที่มีความปลอดภัยที่สุดในโลก จากสถิติรถที่ติดตั้งแมกกาซีนแบตเตอรี่ที่จำหน่ายไปแล้วกว่า หกแสน คันที่ประเทศจีน ยังไม่เคยมีรายงานว่าเกิดการระเบิดหรือลุกไหม้แม้แต่ครั้งเดียว Why so big ภายในห้องโดยสารของ AION Y Plus จะเป็นห้องโดยสารที่ใหญ่ที่สุดใน segment เดียวกัน และมีเพียง AION Y Plus ที่สามารถเปลี่ยนรถเป็นห้องนอนได้ Why so charming AION Y Plus มาพร้อมกับสีตัวถัง เจ็ด สี และ Two Tone อีก สาม สี เพราะฉะนั้นแล้ว เลือกซื้อรถยนต์ไฟฟ้า เลือกแพลตฟอร์ม อี วี AION สำหรับโรงงานของ AION นั้น ตั้งอยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษตะวันออก อี อี ซี จังหวัดระยอง แบ่งออกเป็นสองเฟส สำหรับเฟสแรกคาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใช่ครับ ปีหน้าเราจะสร้างโรงงานเสร็จ ด้วยเม็ดเงินลงทุนกว่า สองพันสามร้อย ล้านบาท กำลังการผลิตอยู่ที่ ห้าหมื่น คันต่อปี ศูนย์บริการจะอนุมัติก่อสร้างศูนย์บริการ ห้าสิบ แห่งให้แล้วเสร็จภายในสิ้นปีนี้ เพื่อให้ผู้บริโภคได้รับประสบการณ์บริการที่ดีที่สุด พร้อมบริการหลังการขาย AION มีคลังอะไหล่ที่ให้บริการอะไหล่ในราคาที่ย่อมเยา สามารถที่จะจัดส่งได้ทั่วประเทศภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จี เอ ซี พร้อมเปิดตัวพรีเมียม พร้อมกับแอปพลิเคชันในวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้ ที่รวมทุกฟังก์ชันเรื่องรถและเรื่องของการบริการไว้ในหนึ่งเดียวกัน ไม่ว่าจะจอดรถตากแดดอย่างไร คุณก็สามารถให้รถเปิดแอร์รอคุณได้สบายๆ ทั้งหมดที่กล่าวมาข้างต้น AION Y Plus สี่เก้าศูนย์ เปิดตัวในราคา หนึ่งล้านเก้าหมื่ เก้าพันเก้าร้อย บาท พร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษในงาน Motor Expo และหวังว่า AION Y Plus สี่เก้าศูนย์ Premium จะได้รับการตอบรับอย่างดีจากชาวไทย เลือก AION ไม่มีผิดหวัง ขอบคุณครับ